สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Anywhere may go ค่ะ เมย์พาเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะ เมย์พาเพื่อนๆมาที่ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากันค่ะ โดยตลาดนี้นะคะ จะมีทุกวันพฤหัสค่ะ เขาบอกว่าเป็นนัดใหญ่ของกินเยอะของกินจุกๆ แล้วก็อีกทั้งยังมีทั้งเสื้อผ้าของใช้ต่างๆ มาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ช็อปกันเพลินๆเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปในตลาดนะคะ ฝากเพื่อนๆลองเช็คก่อนนะคะว่ากดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์หรือยังนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปค่ะ ถ้าเผื่อเข้ามาจากหน้าโรงพยาบาลนะคะ ตลาดนัดอะค่ะจะอยู่ด้านขวามือ แล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆเลยนะคะ เดินไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าเมื่อกี้ที่เมย์เห็นเนี่ย พอตรงเต็นท์สีขาวตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นศูนย์อาหารเล็กๆ ที่แบบมีให้ให้กับญาติหรือผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลนะคะ มาซื้อ แล้วก็ถ้าตรงไปอีกนิดนึง มันจะเป็นนัดใหญ่ที่เมย์บอกว่าทุกวันพฤหัสบดีค่ะ อันนี้เมย์ก็พาเดินมาเรื่อยๆก่อนนะคะ เผื่อคนที่ไม่เคยมา อยากมาจะได้รู้ว่า อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ พอสุดถนนด้านขวามือมันก็จะมีทางไปเรื่อยๆ ก็เดินตามทางไปได้เลยค่ะ จากเดินมาเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ มันจะมีเหมือนแยก เราก็ข้ามฝั่งมาเลย เพราะว่าเมื่อกี้เมย์เดินมาเมย์เริ่มเห็นละ มันจะมีเต็นท์ค่ะ นี่ตรงนี้เห็นไหมมันจะเริ่มมีเต็นท์แล้ว เดี๋ยวเรารอรถไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปค่ะ พอมาถึงก็จะมีเป็นร้านพวกถั่วนะคะ ร้านผักสดต่างๆนะ ตรงนี้นะ ก็จะมีร้านผลไม้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นในโซนหน้า อันนี้จะเป็นโซนด้านหน้าที่เมย์เข้ามาอย่างแรกจะเห็นเลยร้านชาหวาน ก็จะเมนูชา ชากาแฟจะเริ่มต้นที่ สามสิบบาทนะคะ นี่เขามีเป็นถังๆแบบนี้เลยอ่ะ อืม ก็จะมีเป็นร้านยำ ยำสามกรอบอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ ตากระยาย มีแคนตาลูปเมลอน หอมใส่เป็นเมลอนใช่ไหม ตรงนี้ แล้วก็มีฟักทองสังขยาด้วย มันก็จะมีแบ่งเป็นหลายโซน ให้ดู เอามันจะมีเป็นทั้งโซนเสื้อผ้าแล้วก็ขนมนะคะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตย้อนกลับมาฝั่งตรงข้ามก่อน อันนี้จะเป็นพวกสตรอเบอรี่โยเกิร์ตตรงนี้น้ำเปล่า อ่ะ สตรอเบอรี่จะแก้วเล็กยี่สิบห้า แก้วใหญ่สี่สิบบาท โอ้ยมีขนมเค้กชิ้นละสิบบาทด้วยอ่ะ อืม มีหลายอย่างเลย ขนมเค้กเบเกอรี่ ตรงนี้ด้วย อันนี้จะเป็นกระเพาะปลาเจ๊จู นี่นะคะ เจ๊จูเจ้าเขาให้ดูเลย กระเพาะปลาเน้นๆเลย ขออนุญาตหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
นี่เขามี
ครับ
รับจัดงานด้วย เดี๋ยวเมย์ถ่ายเบอร์โทรให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เขาบอกเป็นกระเพาะปลาเยื่อไผ่น้ำแดงไม่ใส่หน่อไม้และเลือดเป็นกระเพาะปลาล้วนๆเลย เบอร์โทรที่เมย์ให้ดูเลย นี่หนูขออนุญาตถ่ายกระเพาะปลาหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ นี่เห็นไหมกระเพาะปลาล้วนๆจริงๆเลย ไม่มีหน่อไม้ไม่มีอะไรเลยนี่
เพราะปลาเห็ดหอมน้ำแดงครับ อันเนี้ยครับ
นี่ โอ้โห
เยื่อไผ่กระเพาะปลา
กระเพาะปลาใหญ่เยอะ นี่เป็นไงคะมาอุดหนุนได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกงเขียวหวานปลากายให้ดู นี่ นี่ค่ะ ให้ดูเขาก็จะมีเป็นแบบทั้งแบบขายเป็นกับ แล้วก็มีขนมจีนเป็นแบบเป็นชุดเป็นตะกร้าเป็นอะไรให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลย นี่นะคะ ไปต่อ เดี๋ยวเมย์ไปด้านนี้ก่อนนะ นี่ก็จะมีเป็นพวกผลไม้ต่างๆนะคะ อันนี้มีถั่วปั่นด้วย ตรงถั่วปั่นห้าสีประมาณนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกเหมือนของทะเลนี่ทอดๆนะคะตรงนี้ อาหารเกาหลีก็มีหมูเกาหลีนะคะ มีทั้งไก่ดาวข้าวหน้าไก่เทริยากิด้วย ให้ดูให้ดู อืม มีแบบเป็นแบบคล้ายๆเหมือนแบบข้าวปั้น นี่จะเป็นซาลาเปาวัดอนงค่ะ ให้ดู เขาก็จะมีเป็นแบบคล้ายๆเหมือนอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็น
หมูสับทรงเครื่องครับ
อ๋อหมูซาลาเปาหมูสับทรงเครื่อง แล้วก็จะมีขนมจีบด้วยนะคะ เขาก็จะมีตั้งเตาให้ดูเดี๋ยวเมย์ให้ดู เขามีรับจัดเลี้ยงรับจัดประชุมด้วยตรงนี้นะ ให้ดูเบอร์ไว้เลยค่ะ อันนี้เป็นเฉาก๊วยกระรอกน้อยตรงนี้ ให้ดู มีทั้งแบบเป็นเฉาก๊วยนมสด เป็นทั้งแบบเหมือนน้ำเชื่อม อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาหน้าต่างๆ ตรงนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นขนมไทย ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ได้จ้ะ
นี่ จะเป็นพวกเผือกกวน อันนี้เขาเรียกข้าวเหนียวอะไรคะ
ข้าวเหนียวแก้วข้าวเหนียวแดง
อ๋อ ข้าวเหนียวแก้วข้าวเหนียวแดง อันนี้ห่อเท่าไหร่คะ
ยี่สิบจ้ะ
ห่อละยี่สิบนะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นแบบนี้เหมือนข้าวเหนียวหน้าสังขยาหน้าอะไรต่างๆพวกนี้ อันนี้ห่อละสิบป่ะคะ
สิบบาท
อ่า ห่อละสิบบาท แล้วก็มีนี่หม้อข้าวหม้อแกงด้วยตรงนี้ ขอบคุณค่ะ มีอาหารคลีนครัวแม่อิ่มตรงนี้กล่องละห้าสิบบาท ทุกเมนูอ่ะสี่สิบก็มีนะคะ ตรงนี้ เอาขอถ่ายทีละแถวเพราะว่าร้านมันเยอะเหมือนกันนะ เยอะจริงๆ อันนี้ผงเต้าหู้ทอดนี่ให้ดู ขออนุญาตค่ะอ่าเดี๋ยวจะแวะกลับไปด้านนู้น อันนี้จะเป็นพวกสเต็กค่ะ สวัสดีค่ะหนูขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะบางร้านลูกค้าแน่นเลยอืมอันนี้จะเป็นเอ่อเจ๊หมวยดำเนินค่ะตอนนี้เป็นราบทอดป้าชื่นเดี๋ยวไม่ให้ดูเบอร์ชื่อและป้ายตรงนี้ด้วย ขีดเป็นราบทอดนะคะ เขามีรับออกงานด้วยนะ เป็นเอ่อขีดละห้าสิบบาท ข้าวเหนียวห่อละสิบค่ะ อันนี้ข้าวแตนจ้ะ มีให้ดูเบอร์โทรด้วย เขาก็ทำกันสดๆตรงนี้เลยนั้น นี่ค่ะถุงละสามห้าสามห่อร้อย นี้เป็นกระยาสารทน้ำอ้อยอ่า มีข้าวโพด เออช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนถ้าเผื่อเดินทางไปไหนขณะนี้เป็นช่วงเช้าเมย์มาประมาณเจ็ดโมงครึ่งก็ เออเขาเรียกว่าอากาศ ร้อนอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวน้ำพริกกะปิ มีน้ำพริกกะปิผักทอด เออไม่ใช่ผักทอดสิเขาเรียกผักลวกผักสดตรงนี้เลย ตรงนี้คนมุงเต็มเลยอ๋อก๋วยจั๊บเวียดนามตรงนี้ เป็นอ่าร้านน้ำนะคะมีน้ำลำไยให้เมย์ดู เขามีเบอร์โทรด้วยร้านเจ๊พร นี่นะคะแล้วก็มีเหมือนป๊อปคอร์นด้วยนี่เขาอบตรงนี้เลยข้างหลัง
วันนี้มี YouTube มาถ่ายทำด้วย
ค่ะ
มี YouTube มาถ่ายทำด้วยวันนี้ YouTube
นี่อันนี้จะเป็นข้าวเกรียบเห็ดหอมแล้วก็ข้าวโพดค่ะ Anywhere may go เมพาเที่ยวค่ะย้อนกลับมาบอก
ช่องอะไรนะครับ
Anywhere may go เมพาเที่ยวค่ะวันนี้พามาเที่ยวตลาดนัด
แวร์เม Where may go
Anywhere may go เมพาเที่ยวค่ะใช่ค่ะ
ยายให้ยายด้วยนะบอกว่าสุอลังการ
อ่า
มีมีดารามาชิมมีดารามาทาน
อ๋อมีดารามาทานด้วยคุณป้าบอกอันนี้ อ่ามีน้ำลำไยตรงนี้นะคุณป้าบอกอ่ะ
ดารามาทานค่ะเที่ยวตลาด
อ่า อ่ามีดารามาทานเที่ยวตลาดด้วยแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีขายป๊อปคอร์นทำสดๆด้านหลังเลยนี่ตรงนี้ นะคะ ขอบคุณค่ะ
มีเห็ดมีมีมันหวานมันม่วง
นี่อันนี้มีข้าวเกรียบเห็ดหอมข้าวโพด ตรงนี้นะคะให้ดูราคาก่อน อืม อืม อันนี้
อร่อยค่ะของปัตตานี
ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นร้านเหมือนพวกโดนัทนะคะ นี่ ให้ดูเป็นเหมือนขนม ถุงละสามห้าสามถุงร้อยเดี๋ยวเมย์ให้ดูเบอร์โทรร้านนะคะชื่อโดนัทแฟมิลี่ นี่อันนี้ ขอบคุณค่ะ ไปเทียแถวละกันเริ่ม มีหลายแถวมากอันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำใบเตยนะคะนี่ แก้วละยี่สิบบาท อันนี้เป็นยำขนมจีนคุณตาย ดู
ไม่มีสระน้ำอ่ะบ้านมันอ่ะเหมือนเลยอ่ะ
ขออนุญาตนะคะ นี่จะเป็นยำขนมจีนนะนี่พี่เขาก็แบบแพ็คเป็นกล่องๆให้แล้วเรียบร้อยอันนี้มีข้าวขยำปูกุ้งตรงนี้ด้วยอ่ะ ชื่อร้านใบเฟิร์นซีฟู้ด นี้มีปูม้านึ่งตรงนี้ด้วยนะคะไซส์ต่างๆนะ นี่ให้ดูชื่อร้านก่อน อืม นี่ค่ะปูม้านึ่งก็จะมีแบบแบบเล็กแบบกลางแบบใหญ่อ่ะให้ดูเลย อันนี้จะเป็นข้าวหมกไก่ค่ะ อ่ะไปต่อนะคะอ่ะ มีข้าวหมกไก่อันนี้
ไก่ไหมคะ
อ่ามีโรตีด้วยกับเหมือนคล้ายๆเหมือนแกงเขาใช่ไหม อ๋อ อันนี้จะเป็น พี่โจส้มตำซิ่งอันนี้พี่โจส้มตำซิ่งเดี๋ยวเมย์ให้ดูรายการเขามีรายการอะไรบ้าง นี่นะคะ อ่ารามสุรไม้ก็มีค่ะพี่เขาบอกขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นโรตีสายไหมอ่าขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ชุดละสามสิบบาทชื่อโรตีสายไหมนี่เขามีเบอร์โทรให้ด้วย นี่นะคะ จะมีเป็นแบบชุดเล็กชุดใหญ่ ชุดเล็กสามสิบ เริ่มที่สามสิบบาทตรงนี้เลยนี่นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็มีร้านน้ำพริกอ่ะตอนนี้เมย์จะเริ่มถ่ายทีละแถวให้แล้วนะคะ อ่ามีน้ำพริกหน่อไม้ดองมีปลาทู อย่างนี้ด้วย อ๋อมาจากตลาดน้ำคลองลัดน้ำยมชื่อร้านปั้นซับตรงนี้ อืม ขอบคุณค่ะ อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ต่างๆนะ มีเส้นเส้นดำด้วยตรงนี้
พี่ทานอะไรไหมคะ สั่งได้นะคะ
อ่า อืมพี่เขาผัดเองตรงข้างหลังเลยนะคะ นี่เห็นปะมี มีหลายแบบมีทั้งแบบ มีซอสแดงซอสขาวอะไรอย่างนี้นะแบบนี้หมดเลย ให้ดูอืม ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นเนยกรอบชุดละยี่สิบห้าบาท อืมอืม เน้นนมเนยกรอบนี่ให้ดูมีเบอร์โทรด้วย ขออนุญาตค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นเคบับนะคะไก่ชีสเจ็ดสิบถ้าไก่ธรรมดาห้าสิบบาท อืม อันนี้เป็นโตเกียว ก็จะมีหลายหน้าเลยอ่ะ อืม
ดูเมนูก่อนได้นะคะ มีไส้เยอะมากนะคะ
อ่า อันนี้จะเป็นอ่า มีแกงเนื้อใบชะพูอ๋อ แล้วก็เป็นหมี่กระเฉดตรงนี้ก็มีนะคะ อืมอันนี้ปั้นคลิป แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บสิบบาทนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมูทอดนะเขามีแบ่งแบบเผ็ดเนื้อล้วนอะไรด้วย ไม้ละสิบสามบาทสองไม้ยี่สิบห้าตรงนี้เลยนี่ นี่ค่ะ เกี๊ยวซ่าไดมารู อืม นี่เขาบอกปลาทูตัวใหญ่หันหลังกลับไป เดี๋ยว นี่ค่ะ อ่าตรงนี้ก็มีไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มตรงนี้ก็มีแคบหมู อันนี้จะเป็นเกี๊ยวทอดเกี๊ยวกรอบนะ ชุดละยี่สิบบาท หนูขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ อืม นี่ค่ะเขาจะจัดเป็นชุดๆให้แล้วยี่สิบบาทนะตรงนี้ เดี๋ยวเมย์ย้อนกลับไปก่อน แซนดี้ซาบะแซลมอนไร้ก้าง นี่เขาแบบตัวใหญ่ๆเลยนะนี่มาให้ดู
แยกถุงนะคะ
อืม อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำพริกค่ะน้ำพริกต่างๆนะคะตักเป็นถุงให้ถุงละสี่สิบบาทนะ เมื่อกี้ อยู่ฝั่งตรงข้ามได้ยินบอกปลาทูโหปลาทูตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ อืม อันนี้จะเป็นทอดมันปลาหมึกค่ะ เริ่มต้นสามสิบห้าบาท อันนี้ซอปูตลาดพลู มีเบอร์โทรให้ด้วยไม่ใส่ให้ด้วยนะให้ดูให้ ข้าวปลาแกะกล่องละห้าสิบบาทค่ะตรงนี้ มีแบบเอ้ยเป็นข้าวแบบไรเบอรี่แล้วก็อ่าไรก้างแล้วก็เป็นทางข้าวขาวด้วยตรงนี้เลย ขอบคุณค่ะนี่ให้ดูเขามีขายเป็นแบบข้าวราดด้วยตรงนี้ นะคะอ่า อันนี้จะเป็นหมูแดดเดียว ให้ดูเขาก็จะมีแบบแพ็คแล้วสำหรับบางคนเอาไปทอดที่บ้านได้หรือแบบว่าซื้อที่นี่เลยก็มีเป็นข้าวหมูแดดเดียวกล่องละห้าสิบบาทพิเศษเจ็ดสิบบาทตรงนี้ มีปลาร้าสับด้วย อ่ะกินกับหมูทอดก็อร่อยนะ อ่ะอันนี้เป็นไส้กรอกทอดนะเขาจะแบ่งความเปรี้ยวเลยเปรี้ยวมากเปรี้ยวกลางไม่เปรี้ยวตรงนี้ให้ดูเบอร์โทรก่อนนะอันนี้ อันนี้จะเป็นสถานีข้าวเกรียบ นี่ค่ะ ห่อละสามห้าสามห่อร้อยเหมือนกัน นี่จะเป็นหมี่คลุกสูตรโบราณตรงนี้เลยค่ะ โทษค่ะ ห่อละยี่สิบห้าบาท อันนี้จะเป็นร้านน้ำ น้ำลำไย น้ำ เป็นน้ำสมุนไพรต่างๆตรงนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเมย์จะพาไปอีกแถวหนึ่ง จะคอยพาไปทีละแถวทีละแถว อันนี้เมื่อกี้ผ่านไปแล้วใช่ไหมขนมจีนน้ำยาให้ดู นอกจากเขามีซาวน้ำด้วยนะ เออซาวน้ำจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมีคนทำ สวัสดีค่ะ อ่า อันนี้สมทรงเป็ดย่าง เดี๋ยวเมย์ถ่ายเบอร์โทรให้ก่อนนะ อันนี้เขาจะขายเป็นเหมือนข้าวหน้าเป็ด อ่าข้าวหน้าเป็ดบะหมี่เป็ด เหมือนร้านนี้เขาจะเป็นรับจัดโต๊ะจีนด้วย แล้วก็รับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะคะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ค่ะ อร่อยไม่ลองไม่รู้จ้าโต๊ะจีนเจ้าดังนครปฐมจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่เขามีขายเป็ดด้วยนะ แบบครึ่งตัวกับเต็มตัวเนี่ย
ข้าวหน้าเป็ดไหมจ้า
เราย้อน กลับมา เอาไม่ย้อนสินี่มาด้านหลังอ่ะ นี่มีร้านขนมหวาน ต่างๆนะคะ นี่ มีร้านน้ำพริกกะปิ ใส่กล่อง ปลาส้มกำนันจูนตรงนี้ก็มีค่ะ ห่อหมกปลากายไข่ตุ๋นด้วย ห่อหมกห่อละสิบบาท ปลาสลิดบางบ่อเดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรก่อน เขามีแบบทอดให้แล้วแบบทั้งแกะแล้วเป็นแบบเป็นเหมือนก้างแบบกินแบบแคลเซียมเป็นเนื้อแล้วก็มีเป็นข้าวปลาแกะของปลาสลิดก็มี อ๋อนอกจากนี้แกงจืดลูกลอกนี่ให้ดูขออนุญาตนะคะ เออแกงจืดลูกลอก ทำไม่ง่ายนะทำยากเหมือนกันนะ
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
อันนี้เป็นกุ้งอบวุ้นเส้น
ยี่สิบบาทจ้ะ
ห่อละยี่สิบค่ะอันนี้ก็ผัดไทยห่อละยี่สิบเหมือนกัน
รู้ค่ะผัดไทยก็ยี่สิบจ้ะ
แล้วก็มีขายหมี่กรอบด้วยอ่า
หมูกรอบก็ยี่สิบ
เดี๋ยวให้ดู ให้ดูชื่อร้านนี่นะคะ เนี่ย
ร้านแม่กิ่ง
นะคะ ยี่สิบทุกอย่างเลยตรงนี้
ยกเว้นแม่ค้า
ยก <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นหมูอบซอส
ซอสสั่งได้นะครับ
นี่ค่ะ
นะ
อ่าแบบ หมูเนื้อฉ่ำๆแล้วก็มีเป็นแบบข้าวด้วยนะคะ
ในน้ำซอสไม่มี
ข้าวพร้อมหมูจะเป็นห้าสิบห้าบาทอ่า ให้ดู ส่วนใหญ่หลายๆร้านที่นี่เขาจะมีเป็นแบบว่า ทั้งเอ่อจะประจำที่นี่ทุกวันพฤหัสแล้วก็จะมีรับออกงานต่างๆด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีร้านสปาเกตตี้อีกหนึ่งร้าน นี่ มีแบบซอสทัฟเฟิลด้วยตรงนี้ ก็จะมีแบบว่าหลายๆ อันนี้เป็นร้านกะเพรา ถ่ายก่อนว่านี่เขาจะเป็นแบบหมูแดดเดียวแบบทอดแล้ว แล้วก็แบบที่แบบสามารถซื้อไปที่บ้านได้ด้วย เดี๋ยวให้มีเบอร์โทรให้ด้วยนะคะ อันนี้คุณปุ้ยค่ะ มีหมูยอ มีน้ำพริก มีอะไรหมดเลย นี่ก็เป็นผักนะ อันนี้เป็นยำถั่วพูกล่องละหกสิบบาท อ่า นี่ค่ะ ให้ดูเขามีหลายอย่างนะ มีถั่วพูล้วน ถั่วพูแบบก้านคะน้า ถั่วพูหัวปี โอ๊ย แบบมีความหลากหลายมากอะ แบบใส่ผักต่างๆเพิ่ม อ่ะ อันนี้เป็นเจ๊อ้วน หมูกรอบ หมูแดง นี่นะคะ นี่ อันนี้เป็นคล้ายๆอะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนตรงนี้ แล้วก็จะมีเป็นร้านกับข้าวนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายคือปลาช่อนแม่ลาตรงนี้ บายตาโลด เดี๋ยวเมย์ให้ดูเบอร์โทรด้วย นี่นะคะ ก็จะเป็นปลาช่อน แบบที่แบบเป็นเซตให้แล้ว ขอบคุณค่ะ เป็นแบบปลาช่อนที่แบบแกะให้แล้วเป็นชิ้นทานได้กับเป็นชุดเป็นข้าวเหนียวนี่ปลานิลไร้ก้างเขาก็มีตรงนี้ นี่ค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นข้าวโพดหวานค่ะ สามฝักสามสิบห้า สามถุงร้อยตรงนี้นะ จะมีหลายแบบทั้งข้าวโพดขาวหรือข้าวโพดข้าวเหนียวนะ ข้าวโพดเหลืองอะไรแบบนี้ ข้าวโพดเทียนก็มี มีธัญพืชนึ่งด้วย อันนี้เป็นพวกเต้าหู้ทอดนะคะ ขออนุญาตหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีพวกเต้าหู้ทอด อันนี้จะเป็นไก่กรอบเกาหลี ชิ้นละสิบสองบาท เขาคลุกเคลือบน้ำซอสอะไรให้แล้วเรียบร้อย ก็จะแบ่งเป็นแบบ อ่า เป็นสะโพก เป็นปีก เป็นน่องนะคะ อันนี้ อ่า อันนี้เป็นข้าวอะไรหมูทอดกับไก่ทอด ขีดละสี่สิบห้า แต่ถ้าเป็นกล่องแบบพร้อมทานเลยก็คือห้าสิบบาท นี่ให้ดู มีเฟรนช์ฟรายด้วย เฟรนช์ฟราย มันฝรั่งทอดเขย่าแบบไส้ต่างๆ อันนี้เป็นไก่ตะไคร้ ไก่ตะไคร้ไม้ละสิบบาทตรงนี้เลย เราไม่เคยลองเราขอลองหน่อย อันนี้เป็นไก่ตะไคร้นะคะ ร้านเขามีเบอร์โทรด้วยนะ เผื่อใครสนใจ อ่า รับจัดงานนอกสถาน ไปออกงานนอกสถานที่ก็ติดต่อพี่เขาได้เลย พวกไก่ตะไคร้ ก็จะทำเอาไก่แล้วก็แบบมา แล้วก็เอาตะไคร้แบบเป็นก้านไม้นะ อันนี้จะเป็นพวกของทอดนะคะ อันนี้ทอดมันกุ้งชิ้นละสิบบาทตรงนี้ ทอดใหม่ๆตรงนี้เลย อันนี้เป็นหมี่กรอบหมี่กรอบสามรสยี่สิบบาท มีกล้วยปิ้งด้วย ขอโทษค่ะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นพวกมันฝรั่งอบชีสก็จะมีข้าวโพดผักขมอบชีส มีแบบเป็นแบบมันฝรั่งแบบนี้แล้วก็เป็นแบบที่เป็นอบแบบเป็นถ้วยฟอยล์
อันนี้เป็นผักโขมอบชีสค่ะมักกะโรนีอบชีส
ถ้วย อ่าไม่มีมักกะโรนีฟักถ้วยเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้ถ้วยละห้าสิบบาทแล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะคะ
มันฝรั่งอบชีสลูกละหกสิบห้าค่ะ
เอาลูกละหกสิบห้า
มีหน้าโบโลน่าชีสผักโขมชีสข้าวโพดชีสเนยชีส
อ่านี่มีหลายหน้าเลยขอบคุณค่ะ นี่เป็นขนมครกสิงคโปร์กับบ้าบินกล่องละสามสิบห้าบาทสามกล่องร้อยตรงนี้ก็มีจ้ะอ่า ขออนุญาตหน่อยนะคะ นี่แต่ให้ดูเขามีเบอร์โทรด้วย ตรงนี้นะคะเชิญค่ะ เฮ้ยมีน้ำมะกรูดหมักผมด้วยอ่ะ <laughs> ส่วนอันนี้จะเป็นพวกลูกชิ้นหมูไม่แป้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เอ่อจะเริ่มไม้ละห้าบาทตรงนี้อ่าแล้วก็มีแบบเป็นเป็นแบบขายแบบเป็นแท่งๆสี่สิบห้าบาทตรงนี้ด้วยหมูล้วนทำเองถุงละสี่สิบห้าบาทตรงนู้นนี่ นี่เป็นไก่ย่างบางตาลจ้า เดี๋ยวก่อนนะแสงไฟไอ้แสงแดดมันเยอะมากมองไม่เห็นแน่เลยนอกจากพวกเอ่อของใช้เอ้ยไม่ใช่อาหารก็จะมีพวก gift shop ต่างๆรวมถึงเสื้อผ้านะคะ มีเสื้อผ้าของใช้ เสื้อผ้าก็มีหลายสไตล์หลายแบบ นี่นะคะ นี่ตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
ค่ะและนี่ก็เป็นตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะจะมีทุกวันพฤหัสนะคะตามเวลา หกนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะก็จะมีหลายๆร้าน ทั้งของกินของใช้เสื้อผ้าต่างๆมากมายเลย ถ้าเผื่อใครสนใจนะคะ มาได้เลยค่ะ ทุกวันพฤหัสค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เมย์สำหรับการทำคลิปใหม่ๆค่ะ และเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูกันนะคะ ว่าเมย์พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ